เมนูเคลียร์ตู้เย็นเนาะจ้ะ มีหมูในฟรีซตอนหนึ่งเนาะจ้ะ น้ำอ้อยก็หมักแบบเร่งด่วนเนาะจ้ะ หมักสิทอดกินกับซุบบักเขือหอมๆ เนาะจ้ะ หม่าข้าวไว้แล้วเด้อจ้ะ น้ำอ้อยสิเอาไปตากแดดก่อนจ้ะ หมักง่ายๆ เนาะจ้ะ ใส่กระเทียม แล้วก็น้ำปลา ผงชูรสเนาะจ้ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย รสดีหมูจักหน่อยจ้ะ ตากกันเลยจ้ะ ตากจักเคิ่งมื้อพอเนาะจ้ะ หอมมาก ซี้นหลอดหมูเนาะจ้ะ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ตอนใหญ่ๆ โคโลเคเล ไปตากกันเลยจ้า ได้เวลาล้างบักเขือเนาะจ้ะ ซื้อบักเขือมา 20 บาทเนาะจ้ะ มีในตู้เย็นอีกสองสามหน่วย แล้วก็สิล้างบักเขือปิ้งเนาะจ้ะ ปิ้งปลาทู ซุบบักเขือเนาะจ้ะ คิดอยากจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้ะ เมนูนี้ ห่างหายอาหารอีสานไปสักพัก เข้าเมนูอาหารอีสานอีกแล้ว แนวข้อยมัก ข้อยขาดบ่ได้พี่น้อง ดังไฟควันทวนๆ คือเก่าเนาะจ้ะ น้ำอ้อยสิปิ้งบักเขือกับปิ้งปลาทูเนาะจ้ะ ปิ้งบักพริกจี่เนาะจ้ะ จี่ใส่ป่นซุบบักเขือเนาะจ้ะ มันจั่งแซ่บเนาะจ้ะ ถ้าไฟติดก่อนเนาะจ้ะ เฮาสิมาปิ้งบักเขือกัน เดี๋ยวไปตัดเอาใบตองมาห่อปลาทูก่อนนะจ้ะ ปิ้งปลาทูสี่โตนำเนาะจ้ะ ไปตัดเอาใบตองกันจ้ะ แล้วก็มาหลังบ้านกันนะจ้ะ อันนี้ต้นม่อนนะจ้ะ น้ำอ้อยซำไว้นะจ้ะ ปลูกไว้หลังบ้านนะจ้ะ ต้นหม่อน อันนี้เคียยานางเด้อจ้ะ ยานางบ่งามดอกจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้เก็บมันปานใด ใบเป็นสีบ่งาม บ่เก็บมันเลยบ่โป่งงามนะจ้ะ ขึ้นค้างเด้อจ้ะ ขึ้นสูงอยู่ ตัดเอาใบตอง ใบตองน้ำอ้อยก็เหี่ยนเบิดเด้จ้ะ เฮ็ดแนวกินยามใดก็ตัดใบตองยามนั้นล่ะจ้ะ ตัดเอาไปฮองจานนะจ้ะ ฮองถาด ฮองพาข้าว แต่ก่อนน้ำอ้อยบ่ได้เฮ็ดช่องยูทูบ เราก็ตัดแบบนี้อยู่แล้วนะจ้ะ กว่าสิได้กินนะจ้ะ แต่งพาข้าวจัดอยู่หั่นละ เรียงไปเรียงมาอยู่หั่นละเนาะพี่น้อง ถ่ายรูปนะจ้ะ กว่าทุกคนสิได้กินก็เย็นเบิดนะจ้ะพี่น้อง ตัดตองแล้วน้ำอ้อยก็มาล้างเอาขี้ฝุ่นออกนะจ้ะ ขี้ฝุ่นมันหลาย ก็สิเช็ดฮองปลาทู แล้วก็สิฮองถาดพาข้าวนะจ้ะ ได้เวลาปิ้งบักเขือแล้วเนาะจ้ะ น้ำอ้อยก็เอาขี้เถ้าใส่อยู่จ้ะ เอาขี้เถ้าใส่อีกอยู่จ้ะ เพราะว่าถ่านมันกล้าแฮงเนาะจ้ะ เฮาจั่งปิ้งปลาทูเนาะจ้ะ น้ำอ้อยว่าปิ้งบักเขือมันสิหอมกว่าต้มเนาะจ้ะ ถ้าไผบ่มีเวลาก็ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ น้ำอ้อยมีเวลาจ้ะมื้อนี้ ห่อปลาทูใส่ใบตองก่อนนะจ้ะ ปลาทูแม่กลองนะจ้ะ หุ้ม น้ำอ้อยใส่ฟรีซไว้เนาะจ้ะ เก็บไว้กินได้หลายอยู่ สิเบิดแล้วเด้อจ้ะ ไปเตรียมใบตองแล้วจ้ะ สิห่อ ใบตองปิ้งจ้ะ หอมๆ กินสองตัว ใส่ป่นปลาทูสองตัวจ้ะ ห่อต่อกันจ้ะ หนึ่งตัว สองตัว ปิ้งบักเขือนะจ้ะ ดังแปะๆ แปะๆ สามตัวแล้วจ้ะ ห่อไปเรื่อยๆ จนเบิดจ้ะ กลับข้างแล้วเด้อจ้า ค่อยพลิกไปพลิกมาจนบักเขือมันสุกทั่วเนาะจ้ะ อ้อยสิไปค้างหม้อข้าวไว้ก่อนจ้ะ มื้อนี้นึ่งเตาแก๊สจ้ะ ใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้ะ ซอยผักหอมใส่เนาะจ้ะ อ้อยใส่ต้นหอม ผักบั่ว แล้วก็ผักหอมเปรย์นะคะ แล้วก็ผักชีหอมจ้ะ ซอยเลยจ้ะ มีหยังผักหยังในตู้เย็นอ้อยก็ซอยใส่เนี่ยจ้ะ ซอยไปเรื่อยๆ จนแล้วจ้ะ น้ำอ้อยซอยผักก่อน บักเขือสุกน้ำอ้อยก็คีบออกเนาะจ้ะ เหลือหน่วยใหญ่ๆ ปิ้งบักพริกเนาะจ้ะ แล้วก็ปิ้งหอมแดง แล้วก็กระเทียมเนาะจ้ะ บักเขือปิ้งเนาะจ้ะ ปิ้งบักเขือสุก อ้อยก็แล้ว แล้วน้ำอ้อยก็สิแกะเนาะจ้ะ แกะเอาแต่เนื้อเนาะจ้ะ บักพริกเขียวน้ำอ้อยเอามากินกับซุบบักเขือเนาะจ้ะ แล้วก็หอมแดง กระเทียม บักพริกก็สุกแล้วเนาะจ้ะ อ้อยหั่นหอมไว้แล้วเด้จ้ะ ถ้าซุบบักเขือนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า เมนูซุบบักเขือเนาะจ้ะ แล้วก็สิทอดหมู แล้วก็สิปิ้งปลาทูกินนำเนาะจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วจ้ะ ปลาทูน้ำอ้อยมันแฮงเลยจ้ะ กลับข้างแล้วเด้จ้ะ ก็สิปิ้งหอมๆ แห้งๆ เนาะจ้ะ ปลาทูก็พอเอาแล้วเนาะจ้ะ สองตัวน้ำอ้อยสิบ่ทันแกะเนาะจ้ะ สิแกะตอนสิกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวแมงวันมาจ้ะ ไปแกะเอาสองตัวก่อน น้ำอ้อยสิเอาไปป่น หอมแฮงพี่น้อง หอมแฮง ไผบ่มีใบตองก็บ่ต้องห่อเด้อจ้า น้ำอ้อยมีใบตอง น้ำอ้อยก็ห่อ มาซุบบักเขือนำกันเลยจ้า ได้เวลาแกะปลาทู แกะบักเขือแล้วแล้วเด้อจ้า แล้วก็น้ำอ้อยสิแกะเอาปลาทูนะจ้า หอมแฮงนะจ้า แบบปิ้งนะจ้าพี่น้อง ซุบบักเขือแบบปิ้งเอานะจ้า ปิ้งบักเขือแล้วก็ปิ้งปลาทูจ้า ได้เวลาไปทอดหมูเนาะจ้า น้ำอ้อยตากเคิ่งแดดไว้เนาะจ้า เที่ยงน้ำอ้อยก็สิทอดกินหอมๆ จ้า หมูแดดเดียวจ้า รื้อของในตู้ในฟรีซเนาะจ้า มาเคลียร์กินนะจ้า หมูแช่ฟรีซไว้แต่โดนแล้วจ้า น้ำอ้อยก็มาหมัก ทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะ น้ำอ้อยก็ได้เวลาซุบบักเขือนะจ้า เอาบักพริกใส่ก่อน พริก หอมแดง กระเทียม ตำเลยนะจ้า ตำเลยจ้ะ ตำใส่ตะแคร่นะจ้ะ ก็บ่แหลกง่ายปานใด ปลาทูใส่เลยจ้ะ ปลาทูสองตัว กินแข็งๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้น้ำอ้อยบ่ได้ต้มน้ำปลาร้าใส่ ใส่น้ำปลาร้าขวดเลยจ้ะ ตำปลาทูกับบักพริก ใส่บักเขือเลยจ้ะ โยนบักเขือลงครกเลย หอม น้ำอ้อยบ่ได้ใส่หัวนะ โยนบักเขือใส่เลย ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ แล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะ ก็สิบ่ละเอียดแฮง ก็สิเอาเป็นตอนแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ กะว่าเฮาได้พอดี เฮาก็สิปรุงนะจ๊ะ ตำบักเขือแล้ว เฮาก็โรยผักเลยเนาะจ้ะ ใส่ผักลงไปเลย ก็สิใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ตำเลยจ้ะ ขวดเลยจ้ะ เอาไว้ซิมแล้วเนาะจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะ ขวดเลยจ้ะ ใส่ถ้วยคู่ใจ หอมแฮงจ้ะ กับข้าวเรียบร้อยแล้วเด้จ้า มีซุปบักเขือนะจ้า แล้วก็ผักลวกนะจ้า ผักแกล้มมีหลายอย่างเนาะจ้า ผักกาดดอกเนาะจ้า บักพริกเผา แล้วก็หมูทอดเนาะจ้า น้ำอ้อยทอดจานหนึ่งหน่อยๆ เพราะว่าเหลือตอนสุดท้ายเนาะจ้า ในฟรีซ แล้วก็ปิ้งปลาทูเนาะจ้า นึ่งข้าวเหนียวแล้วเด้จ้า น้ำอ้อยนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มากินข้าวเที่ยงนำน้ำอ้อยเด้อจ้าพี่น้อง เมนูนี้เด็ดสุดเนาะจ้า ซุปบักเขือแบบปิ้งเนาะจ้า แล้วก็หมูทอดจ้า ปิ้งปลาทู แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้า น้ำอ้อยนึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า สำหรับคลิปซุบบักเขือเนาะจ้า เฮ็ดแนวกินเที่ยงเนาะจ้า ทอดหมู ปิ้งปลาทูเนาะจ้า น้ำอ้อยเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์เนาะจ้า แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า ส่งกำลังใจให้น้ำอ้อยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะจ้า แซ่บอีกแล้ว ชิมซี้นหลอดจ้ะ ซี้นหลอดหมูยั่วๆ อีกแล้วจ้า หอมแฮงจ้ะ คำข้าวใหญ่ๆ